สวัสดีครับ อี พี นี้ก็จะนำเอาอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆต่อความสำเร็จในชีวิตของคนเรามาฝากกันนะครับ ก็คือเรื่องของการฝึกวินัยให้กับจิตใจของเราครับ ความแข็งแกร่งทางจิตใจส่งผลต่อวินัยในตนเองเป็นอย่างมาก แล้วก็ในทางกลับกันนะครับ การมีวินัยในตนเองในระดับสูงนั้น มีความสัมพันธ์กันอย่างมากกับการมีจิตใจที่เข้มแข็ง มีการศึกษาวิจัยบางชิ้นแสดงให้เราเห็นว่าการมีวินัยในตนเองเป็นคุณลักษณะที่สำคัญของคนที่หาเงินได้เก่ง เนื่องจากว่าวินัยเป็นปัจจัยพื้นฐานในการบรรลุเป้าหมายของคนแต่ละคน พูดง่ายๆก็คือ คนที่มีรายได้มากกว่า มักจะมีวินัยในตนเองสูง และมีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่จะทำสิ่งที่พวกเขาเริ่มต้นให้สำเร็จ หากคุณพบว่ามันยากที่จะมีระเบียบวินัยในตัวเอง คุณอาจจะต้องมองหาวิธีฝึกความแข็งแกร่งทางจิตใจก่อนเป็นอันดับแรกนะครับความเข้มแข็งทางจิตใจช่วยให้คุณปฏิเสธการล่อลวงและข้อแก้ตัวได้นะครับ หากคุณไม่มีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ คุณจะพบว่ามันง่ายที่จะยอมจำนนต่อการถูกชักจูงและก็ไขว้เขวไปตามสิ่งที่รบกวน คุณอาจจะพบว่ามันยากที่จะทำตามกำหนดเวลาและเป้าหมายของคุณ เพียงเพราะว่าคุณไม่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจที่จะปฏิเสธสิ่งล่อใจ แล้วก็คุณอาจจะสร้างนิสัยไม่ดีให้เกิดขึ้นในตัวด้วยการหาข้อแก้ตัวว่าทำไมคุณถึงพลาดที่จะทำตามสิ่งที่คุณได้กำหนดเอาไว้นะครับ ถ้าคุณมีสภาพจิตใจที่แข็งแกร่ง คุณจะไม่มีปัญหาในการพูดว่าไม่กับอะไรก็ตามที่ทำให้คุณเสียสมาธิจากการบรรลุเป้าหมาย คุณจะเลิกแก้ตัวแล้วก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อรับมือกับสถานการณ์ตรงหน้าแทนนะครับ ความแข็งแกร่งทางจิตใจช่วยให้คุณดูแลร่างกายได้ดี ถ้าคุณมีจิตใจที่แข็งแกร่ง คุณก็จะรู้คุณค่าของการดูแลร่างกายของคุณเป็นอย่างดีคุณจะไม่ใช้แอลกอฮอล์และยาเสพติด คุณจะไม่ปล่อยตัวเองให้อยู่ภายใต้ความเครียดมากเกินไป คุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้แน่ใจว่าคุณมีสุขภาพที่ดี เพราะคุณรู้ว่าถ้าหากมีสุขภาพไม่ดี คุณจะไม่สามารถทำงานให้บรรลุเป้าหมายได้ ความแข็งแกร่งทางจิตใจช่วยให้คุณมุ่งมั่นสู่เป้าหมายได้เสมอ ในโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็วทุกวันนี้นะครับ เราสามารถเลือกอะไรก็ได้ที่เราต้องการ คุณสามารถเป็นอะไรก็ได้ที่คุณอยากเป็นถ้าคุณใส่ใจกับมันจากที่กล่าวมา ถ้าคุณไม่มีความแข็งแกร่งทางจิตใจ คุณก็จะไม่สามารถทำตามเป้าหมายใดๆที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวคุณเองได้นะครับ คุณจะไม่สามารถทุ่มสุดตัวได้ เพราะว่าในไม่ช้าคุณก็จะหมดความสนใจแล้วก็จะเลิกทำ แล้วในไม่ช้าคุณก็จะเริ่มไล่ตามเป้าหมายใหม่อีกครั้ง วนลูปเป็นวงกลมอย่างนี้เรื่อยไป แต่ถ้าคุณมีจิตใจที่เข้มแข็ง คุณจะวางแผน สร้างขั้นตอน และกระบวนการเพื่อช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายแต่ละอย่างได้สำเร็จคุณจะไม่เป็นเหมือนธงในอากาศที่โบกสะบัดไปตามแรงลมเพียงอย่างเดียว ความเข้มแข็งทางจิตใจและความมีวินัยในตนเอง จะยึดคุณไว้กับเป้าหมายอย่างมั่นคงนะครับ ต่อไปจะพูดถึงแกนหลักของการสร้างวินัยทางจิตนะครับ สำหรับคนทั่วไปการสร้างวินัยทางจิตไม่ใช่ของง่ายๆที่จะทำนะครับ มันไม่เหมือนกับการไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ในความเป็นจริง การฝึกให้เกิดวินัยอย่างแข็งแกร่งนั้นค่อนข้างที่จะทำยากนะครับ และส่วนใหญ่ก็จะล้มเหลวในความพยายามไม่กี่ครั้งแรก แต่ว่าข่าวดีก็คือ คุณไม่จำเป็นต้องถึงขนาดที่ใช้ชีวิตแบบเคร่งครัด แบบพระสงฆ์เพื่อสร้างวินัยในตนเองนะครับ แต่ถ้าคุณต้องการประสบความสำเร็จ คุณก็ต้องมีความอดทนและความอุตสาหะอย่างมากในระดับหนึ่ง และคุณก็ต้องใช้เวลามากเช่นกัน ท้ายที่สุดแล้วการฝึกวินัยทางจิตให้เชี่ยวชาญนั้น จะไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืนนะครับ แกนหลักของการสร้างวินัยทางจิตมีอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่ง มุ่งมั่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อเป้าหมายของคุณ วางแผนและก็เห็นภาพเป้าหมายของคุณจนเห็นแม้รายละเอียดที่เล็กที่สุด ขั้นตอนนี้เพียงขั้นตอนเดียวก็ต้องใช้วินัยทางจิตเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าโดยพื้นฐานแล้ว คุณจะต้องสร้างแผนงานเพื่อความสำเร็จของคุณ และเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนะครับ คุณจะต้องมีความมุ่งมั่นเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อที่จะเห็นสิ่งที่คุณต้องการจนจบกระบวนการ คุณต้องใช้การควบคุมตนเองในหลายๆสถานการณ์ และวินัยที่คุณมีจะเป็นสิ่งที่พิจารณาตัดสินว่าคุณจะทำได้ตามแผนที่วางไว้หรือไม่นะครับ ข้อสอง อย่าให้ตัวคุณเองเป็นอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในความสำเร็จของคุณ คุณอาจจะไม่รู้ตัว แต่ว่าคุณเองอาจจะเป็นอุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในความสำเร็จของคุณเองนะครับ ความกลัวและความไม่มั่นคงของคุณ อาจทำให้คุณไม่สามารถบรรลุเป้าหมายได้ คุณกลัวที่จะล้มเหลวมากจนไม่กล้าลงมือทำอะไรหรือไม่ หากคุณตอบว่าใช่ มันก็เหมือนคุณกำลังก่อวินาศกรรมให้ตัวเองนะครับ หากคุณต้องการบรรลุบางสิ่ง หรือว่าต้องการจะเป็นใครสักคนที่สำเร็จและสำคัญ คุณจะต้องไม่ยอมให้ตัวตนภายในของคุณมาบั่นทอนความพยายามของคุณ คุณจะต้องทำตามความฝัน และก็ทำงานหนักทุกวัน หากคุณต้องการเป็นนักเปียโนที่จะเปิดคอนเสิร์ตเป็นของตัวเอง คุณจะต้องฝึกฝนเป็นเวลาหลายชั่วโมงทุกวัน คุณจะมีวินัยในการฝึกทุกเช้า หลังเลิกเรียน หรือหลังเลิกงาน และก่อนเข้านอน หากคุณเริ่มต้นด้วยการคิดว่าคุณไม่มีวันดีพอ คุณก็จะไม่มีวันดีพอ มันเป็นไปตามที่ใจคุณคิดนะครับ ข้อสาม พูดปฏิเสธอย่างชัดเจน ไม่สามารถตีความเป็นอย่างอื่นได้ บางครั้งเราปฏิเสธการล่อลวงในครั้งแรก หรือว่าครั้งที่สองที่มีการเสนอให้เรา แต่ในการพยายามครั้งที่สามหรือครั้งที่สี่ การป้องกันของคุณก็อาจจะเริ่มพังทลาย และคุณก็จะค่อยๆยอมทำตามข้อเสนอที่เย้ายวนและก็ยากที่จะต้านทานนั้นนะครับ แต่ว่าหากคุณมีระเบียบวินัยที่แท้จริง คุณจะเรียนรู้ที่จะปฏิเสธอย่างที่คุณหมายความตามนั้นจริงๆ อย่าพูดในลักษณะที่คนทำสิ่งล่อใจและเบี่ยงเบนความสนใจ จะเข้าใจผิดในสิ่งที่คุณหมายถึงจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้าหากว่าพวกเขารู้สึกว่าการปฏิเสธของคุณนั้นไม่หนักแน่นพอ แฝงหรือเจือปนด้วยความลังเล หรือว่ามีโอกาสเพียงเล็กน้อยที่คุณจะเปลี่ยนใจ พวกเขาก็จะใช้มันเป็นหลักเพื่อยืนหยัดและก็รบเร้าคุณต่อไปจนกว่าคุณไม่มีทางเลือกอย่างอื่นนอกจากยอมทำตาม แล้วก็เลิกล้มเป้าหมายที่คุณตั้งเอาไว้นะครับ เพราะฉะนั้นจะปฏิเสธใครให้ปฏิเสธอย่างชัดเจน ไม่สามารถตีความหมายได้เป็นอย่างอื่นนะครับ นี่คือแกนหลักของวินัยในตนเองนะครับ ต่อไปจะพูดถึงความล้มเหลวที่มาจากความภาคภูมิใจในตนเอง โดยปราศจากความสามารถมารองรับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เป็นเวลานานมาแล้วที่ผู้กำหนดนโยบายทางด้านการศึกษาเกือบจะทั่วโลก มักจะหลงเชื่อแนวคิดเรื่องการเห็นคุณค่าในตนเองอย่างผิดๆ โปรดเข้าใจว่าการเห็นคุณค่าในตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไม่มีใครโต้แย้งได้ในเรื่องนี้ อย่างไรก็ตามแนวคิดด้านการศึกษานี้เพื่อให้นักเรียนทำสิ่งต่างๆได้ดีในชีวิต พวกเขาจำเป็นจะต้องเริ่มสร้างสิ่งที่เรียกว่าความภาคภูมิใจในตนเอง และต้องมีคนให้กำลังใจในเรื่องเหล่านี้ตั้งแต่ช่วงเวลาที่เขายังเป็นเด็กและเป็นวัยรุ่น อย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าคุณครูนะครับ อย่างที่พูดไปแล้วว่าการเห็นคุณค่าในตนเองนั้นเป็นสิ่งที่ดี ไม่มีใครที่จะเถียงได้ แต่ปัญหาก็คือถ้าคุณจะสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง จากการยืนยันด้วยตัวเองว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ และถูกทำให้รู้สึกดีเกี่ยวกับตัวตนของคุณจากพ่อแม่หรือว่าครู โดยไม่มีความสำเร็จหรือผลลัพธ์ทางกายภาพจริงๆที่เกิดจากความพยายามของคุณมาสนับสนุน นั่นก็เหมือนกับคุณกำลังสร้างบ้านบนพื้นทราย มันไม่มั่นคงและก็พังทลายได้ง่ายมาก นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับเยาวชนมาหลายชั่วอายุคนนะครับ ที่ได้ถูกป้อนความคิดอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะกระตุ้นการเห็นคุณค่าในตนเอง คุณเพียงแค่ถูกกระตุ้นการสร้างความภาคภูมิใจในตนเอง แต่ไม่ใช่ผ่านความสำเร็จที่แท้จริง ไม่ได้ผ่านการเสียสละ ไม่ได้ผ่านการทำงานหนัก และไม่มีตัวบ่งชี้ความสำเร็จแบบที่มองเห็นหรือว่าจับต้องได้อื่นๆนะครับ ผู้คนจำนวนมากกลับรู้สึกภาคภูมิใจในตนเอง จากการได้รับความเคารพ และชื่นชมจากการปรากฏตัว จากรูปลักษณ์ภายนอก จากสิ่งที่โพสต์ลงไปในสื่อโซเชียล แค่นั้นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดที่พวกเขาทำ พวกเขาเพียงแค่ต้องแสดงตัวในรูปแบบที่ดูดี แล้วก็จะได้รับรางวัลจากสิ่งที่แสดงออกไป รางวัลของพวกเขาก็คือสายตาที่คนอื่นอิจฉา ยอดไลค์ที่มากมาย คอมเมนต์ที่มาชื่นชม ตามวิธีคิดนี้ ความรู้สึกของพวกเขามีความสำคัญอย่างยิ่ง ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของใครสักคนเป็นไปในลักษณะนั้น ก็อาจจะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ ผู้คนจำนวนมากยึดถือความภาคภูมิใจในตนเองมาจากข้อเท็จจริงที่ว่า พวกเขาเพียงแต่หาวิธีที่จะทำให้ตัวเองปรากฏตัวขึ้นอย่างดูดี แล้วก็ได้รับคำชื่นชม โดยที่รู้ลึกลงไปข้างในตัวเองว่าความมั่นใจและความภาคภูมิใจในตัวเองของพวกเขานั้นกลวงโบ พวกเขารู้ว่านี่ไม่ใช่วิถีชีวิตจริงๆของเขา พวกเขาจะรู้ในภายหลังว่าโลกมีเรื่องน่าประหลาดใจที่โหดร้ายรอพวกเขาอยู่อีกมาก จึงไม่น่าแปลกใจว่าหลายคนที่เคยมีความชื่นชมตนเองสูง จะผิดหวังและสับสนมากในเวลาต่อมา ตราบใดที่คุณยังรู้สึกดีกับตัวเองก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมากนัก ระหว่างสิ่งที่คุณคิดกับสิ่งที่คนอื่นคิด คุณมีสิทธิ์ที่จะประเมินตัวเอง สิทธิ์ในการกระทำของคุณและก็อื่นๆ สิ่งที่คนจำนวนมากสร้างขึ้นก็คือความชื่นชมตนเองโดยไม่มีความสามารถมารองรับ ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากระเบียบวินัยทางจิตที่กลวงเปล่า ผู้คนสามารถรู้สึกได้และเชื่ออย่างสนิทว่าพวกเขาสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดี แต่ว่าพวกเขาอาจจะทำได้ในทางทฤษฎีเท่านั้นนะครับ เมื่อพวกเขาได้รับความท้าทายในการสร้างอะไรสักอย่างที่เป็นของจริง และต้องส่งมอบผลลัพธ์ออกมาเป็นรูปธรรมจริงๆ คนส่วนใหญ่ที่ให้ความสำคัญกับความภาคภูมิใจในตนเองเป็นหลัก โดยไม่มีความสามารถที่สูงพอกันกับความภูมิใจที่มีนั้น จะแตกสลายเหมือนกับปราสาททรายที่โดนน้ำทะเลซัดนะครับ ความนับถือตนเองโดยปราศจากความสามารถที่เพียงพอเป็นสูตรของความล้มเหลว หากคุณมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต หรือรู้สึกว่าตัวเองผิดหวังหรือว่าติดขัดในด้านใดด้านหนึ่งของชีวิต พูดกันตรงๆ อาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่พูดไปนี้นะครับ แน่นอนว่าการที่คุณรู้สึกดีกับตัวเอง และดูเหมือนว่าคุณมีความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงในระดับสูงนั้น เป็นพื้นฐานที่ดีโดยตัวของมันเอง แต่ถ้าคุณหรือใครเชื่อมั่นโดยไม่มีความสามารถที่จะทำมันได้จริง จากประสบการณ์จริง จนเกิดเป็นผลลัพธ์ที่ได้ผลจริง คุณก็แค่เสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์ มันอาจจะยากสำหรับคุณที่จะเอาชนะความท้าทาย มันจะสั่งใจของคุณให้รีบยอมแพ้ แล้วก็รีบล้มเลิกโดยไม่คิดจะพยายามอะไรมากมาย ในตอนที่คุณกำลังเผชิญกับความยากลำบากจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องวิธีการแก้ไข ความภาคภูมิใจที่ปราศจากความสามารถมารองรับกันนะครับ หัวข้อต่อไปจะพูดเรื่องการท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณต้องเข้าใจว่าถ้าคุณต้องการสร้างวินัยทางจิตใจ คุณจะต้องทำบางอย่างแบบจริงจัง เมื่อคุณทำสิ่งใดจริงจังกว่าปกติ เท่ากับว่าคุณได้วางรากฐานสำหรับการเพิ่มระดับวินัยทางจิต แล้ววินัยทางจิตมาได้อย่างไร เมื่อคุณตัดสินใจทำบางสิ่งและพยายามที่จะทำมันให้ได้ดี คุณจะเริ่มเลือกรูปแบบ คุณเริ่มแยกย่อยทุกอย่างออก โดยแบ่งสิ่งต่างๆ และแบ่งกระบวนการออกเป็นส่วนๆ คุณเริ่มเห็นความสัมพันธ์ของส่วนต่างๆเหล่านี้ และคุณก็สามารถเชื่อมโยงจุดต่างๆได้ ในไม่ช้าก็เร็ว คุณก็สามารถที่จะเรียนรู้กระบวนการได้ง่ายเหมือนพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ ตอนนี้คือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำกัน คนส่วนใหญ่ค่อนข้างจะมองสิ่งต่างๆในระดับผิวเผิน และก็จบแค่นั้น จบแล้วจบเลย คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคุณถูกเปรียบเทียบกับคนเหล่านั้น คุณสามารถทำสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลมากขึ้น สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ คุณสามารถเพิ่มประสิทธิภาพทักษะของตัวเอง ดังนั้นทุกวันที่คุณอยู่ที่ที่ทำงาน ที่โรงเรียน ที่บ้าน หรือที่อื่นๆ คุณจะเพิ่มคุณค่าที่คุณได้รับ จากการทำภาระหน้าที่ในแต่ละวันได้ดีกว่าปกติ คุณจะทำได้ดีเกินมาตรฐานนะครับ คุณจะโดดเด่นกว่าใคร เห็นได้ชัดว่าผู้คนหรือเพื่อนร่วมงานของคุณก็จะมองมาที่คุณและก็เห็นว่าคุณไม่ได้แค่กำลังเคลื่อนไหวไปตามระบบ ไม่ได้ทำแค่สักว่าให้พ้นๆไป คุณกำลังทำสิ่งต่างๆที่ดีกว่าปกติ เพื่อนำสิ่งต่างๆไปสู่อีกระดับ คุณทำได้ดีกว่าหน้าที่ตามมาตรฐานนะครับ คุณกำลังท้าทายตัวเองอยู่ตลอดเวลา และสิ่งนี้จะสร้างความสามารถที่สร้างผลลัพธ์ได้จริง ยิ่งเห็นผลลัพธ์เหล่านี้มากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่จะได้โบนัสที่ดีกว่า การเลื่อนตำแหน่งที่สูงกว่า การสร้างกิจการเองได้เร็วกว่า ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เป็นผลลัพธ์ที่แม่นยำ ซึ่งช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ คุณมีความสามารถระดับที่สูงขึ้นในการทำสิ่งต่างๆให้ดีขึ้น สมบูรณ์ขึ้น คุณจะไม่ปล่อยให้เรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือความท้าทายจากความยากมาทำให้คุณสิ้นหวัง คุณมีมุมมองทางอารมณ์ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเกี่ยวกับสิ่งที่คุณทำ ยิ่งคุณทำสิ่งเหล่านี้มากเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งรู้ว่า แทนที่จะเอาแต่ร้องไห้คร่ำครวญ พร่ำบ่นและถามว่าเกิดอะไรขึ้น หรือว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ คุณก็จะกลายเป็นคนที่ทำให้สิ่งต่างๆเกิดขึ้น คุณกลายเป็นบุคคลที่มีความเป็นเจ้าของชะตาชีวิตของตัวเอง และรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้ทั้งหมด สิ่งนี้ทำให้คุณพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ สิ่งนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าทุกๆวันที่คุณใช้ชีวิตอยู่นั้น หมดไปกับการทำตามจุดประสงค์หรือสิ่งที่คุณเรียกร้องต้องการนั่นเองนะครับ วิธีการทำเช่นนี้คือการท้าทายตัวเองอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหมายถึงการจัดการปัญหาใหม่ๆ ก้าวข้ามสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วไปสู่งานใหม่ที่ท้าทายกว่าเดิม คุณมองหางานเพิ่ม คุณหาความรู้เพิ่มเพื่อหาสาระสำคัญของสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ การสร้างเครือข่ายที่ดีขึ้น ไม่เพียงแต่เพื่อให้งานของคุณโดดเด่นเท่านั้น แต่จะกลายเป็นว่าคุณเป็นผู้ขับเคลื่อนและเป็นผู้สร้างความเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมที่คุณอยู่นะครับ สิ่งที่ไกลไปกว่าแค่การก้าวไปอีกขั้น สิ่งนี้เกี่ยวกับการแสวงหาความท้าทายอย่างจงใจ เพราะคุณรู้ว่าพรที่ดีต่อชีวิตนั้นจะแฝงมาในความท้าทายและความยาก หากคุณไม่คิดว่าเป็นเช่นนั้น แสดงว่าความคิดของคุณกำลังฉุดรั้งตัวคุณเองเอาไว้นะครับ ความรับผิดชอบคือกุญแจสู่จิตใจที่มีวินัย หากคุณเคยพยายามฝึกวินัยด้วยตัวเอง คุณจะรู้ว่ามันยากอย่างเหลือเชื่อ และมันไม่สนุกเลย คุณไม่มีใครแบ่งปันความสำเร็จและรางวัลของคุณด้วย และเมื่อเวลาผ่านไป คุณอาจจะจบลงด้วยการละทิ้งเป้าหมายของคุณไปทั้งหมด เพราะว่าคุณไม่มีใครคอยผลักดันคุณ หรือว่าเชียร์ให้คุณทำงานตามเป้าหมายต่อไป ดังนั้นคุณก็จะทำได้แค่เพียง เริ่มต้นได้ระยะหนึ่ง แล้วก็เลิก แล้วก็เริ่มใหม่ ความรับผิดชอบเป็นสิ่งสำคัญหากคุณต้องการประสบความสำเร็จในการสร้างวินัยให้ตัวเอง มันจะมาในสองรูปแบบก็คือ ความรับผิดชอบด้วยตัวเอง และให้คนอื่นช่วยรับผิดชอบ ความรับผิดชอบด้วยตัวเองคืออะไร ความรับผิดชอบด้วยตัวเองนั้น คุณไม่ต้องการคนอื่นนอกจากตัวเอง มันจะเป็นไปได้ดีเมื่อคุณมีสำนึกในจริยธรรม คุณมีความซื่อสัตย์ และมีการควบคุมตนเอง คุณจะไม่โกงตัวเอง และคุณจะผลักดันตัวเองไปข้างหน้า และทำให้ดีขึ้นแม้ว่ามันจะยากขึ้นมากก็ตามนะครับ ในการทำให้ตัวเองมีความรับผิดชอบต่อตัวเอง คุณจะต้องเริ่มต้นด้วยการเขียนเป้าหมาย และขั้นตอนที่จะต้องทำเพื่อให้คุณไปให้ถึง จากนั้นคุณก็จะเริ่มบันทึกประจำวันโดยเขียนสิ่งที่คุณทำได้ในแต่ละวันลงไปนะครับ หากคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับความสามารถของคุณ หากคุณมีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพจิตหรือความกลัวของคุณ ก็ให้เขียนมันลงไป จากนั้นก็ให้แน่ใจว่าคุณเขียนวิธีสำหรับกำจัดความคิดเชิงลบของคุณ เพื่อที่ว่าเมื่อคุณถามคำถามเดิมอีกครั้งในอีกประมาณหนึ่งเดือนหรือสองเดือนข้างหน้า คุณจะมีคำตอบให้ย้อนกลับไปดู และคุณควรจะหาทางแก้ไขมันได้เรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ปล่อยให้คุณต้องตอบคำถาม ด้วยคำตอบเดิมแบบซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ตลอดไป ซึ่งนั่นแปลว่าคุณไม่ได้พัฒนาอะไรขึ้นเลยนะครับ อย่างที่คุณจะได้เห็นถ้าคุณทำก็คือวิธีนี้ค่อนข้างที่จะเหงาและก็น่าเบื่อนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่จะแนะนำวิธีที่สองก็คือให้คนอื่นมาช่วยรับผิดชอบ วิธีให้คนอื่นมาช่วยรับผิดชอบ คือการปล่อยให้คนอื่นเข้ามารับรู้เป้าหมายของคุณ และขอให้พวกเขาช่วยคุณให้บรรลุเป้าหมาย ขึ้นอยู่กับข้อตกลงของคุณ คุณสามารถขอให้เพื่อนที่มีความรับผิดชอบของคุณ คอยเตือนหรือให้คำทักท้วงแก่คุณ ถ้าพวกเขาเห็นหรือรู้ว่าคุณถูกล่อลวงให้ทำบางสิ่งบางอย่างที่จะส่งผลเสียต่อความสำเร็จของสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะครับ ดังนั้นเลือกเพื่อนของคุณอย่างชาญฉลาด เลือกคนที่คุณรู้จักที่มีระเบียบวินัยดีที่จะช่วยเหลือคุณจริงๆ และอาจจะมีส่วนได้ส่วนเสียในความสำเร็จของคุณอย่างเช่น คู่รัก ผู้ปกครอง พี่น้อง เพื่อนที่ดีที่สุด หัวหน้างานที่คุณเชื่ออย่างสนิทใจว่าสนับสนุนคุณอย่างแท้จริงมาโดยตลอด หรือแม้แต่นักจิตวิทยาของคุณก็สามารถเป็นคนที่รับผิดชอบคุณได้นะครับ คนที่คุณชื่นชมพวกเขา คนที่คุณอยากสร้างความประทับใจ หรือว่าคนที่คุณไม่อยากสูญเสียพวกเขาไปจากชีวิต คนประเภทนี้จะช่วยคุณได้เป็นอย่างดี การฝึกสร้างวินัยทั้งโดยวิธีที่ต้องรับผิดชอบด้วยตัวเองและให้ผู้อื่นมาร่วมช่วยดูแล จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับการบรรลุเป้าหมายของคุณ คุณจะมีสติมากขึ้นในทุกขั้นตอนที่คุณทำ และคุณจะต้องมีวินัยที่จะยึดมั่นในเส้นทางที่คุณเลือกเดินนะครับ ต่อไปจะพูดถึงเรื่องประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยการปฏิเสธ นักศึกษาคนหนึ่งกำลังเรียนปริญญาตรี ในวิชาหนึ่งที่สอนโดยอาจารย์ระดับปริญญาเอก นักศึกษาคนนี้ได้รับโจทย์ข้อสอบที่ยากสำหรับเขามาก จนเขาคิดว่าอาจารย์ออกโจทย์ข้อสอบที่ยากเป็นพิเศษเพื่อให้เขาสอบตก คุณอาจจะรู้สึกขำและกำลังคิดว่านี่เป็นเรื่องไร้สาระที่สุดที่คุณจะได้ฟัง คุณมีสิทธิ์ที่จะคิดอย่างนั้น เพราะไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริง เราอยู่ในโลกที่เราไม่ได้สร้างขึ้นเอง เราอยู่ในโลกที่ดำเนินไปตามกฎจำนวนมากที่เราไม่ได้มีสิทธิ์มีเสียง เราอยู่ในโลกที่ดำเนินไปโดยเราเลือกได้สองอย่างก็คือ เข้าไปมีส่วนร่วม หรือว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามสภาพนะครับ โลกนี้ช่างโหดร้าย มันไม่ยุติธรรม บางครั้งดูเหมือนว่าคนผิด คนทำไม่ดีจำนวนมากกำลังก้าวหน้าในชีวิต ในขณะที่คนที่ทำดีและทำถูกต้อง กลับมีสิ่งเลวร้ายทุกประเภทเกิดขึ้นกับชีวิตของพวกเขา แต่นี่เป็นโลกใบเดียวที่เราอาศัยอยู่ เราไม่สามารถเปลี่ยนเงื่อนไขทุกอย่างของโลกนี้ได้ สิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้แน่นอนก็คือวิธีการตอบสนองต่อสิ่งนั้นนะครับ นี่เป็นสิ่งเดียวที่เราจะควบคุมได้ หากเราเป็นเจ้าของอำนาจเหนือการควบคุมนี้ เราสามารถจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในโลกนี้ได้นะครับ เราเพียงแค่ต้องยืนหยัดและก็ยอมรับว่า แม้ว่าโลกจะหมุนเร็วมาก จนเกินการควบคุมของเรา แต่ว่าถ้าเราเลือกวิธีที่จะตอบสนองอย่างถูกต้อง เราก็อาจจะได้อยู่ในที่ที่เหมาะสมที่สุด นี่เป็นแนวทางที่ดีกว่าการพบว่าเรากำลังร้องไห้ เพราะว่าไม่มีอะไรได้ดังใจเราเลย หนึ่งในวิธีที่ดีที่สุดในการเป็นผู้ชนะในโลกนี้ ก็คือการหยุดเพ้อฝันว่ามันควรจะเป็นอย่างไร ให้มุ่งเน้นไปที่วิธีการทำงานจริงแทนนะครับ เมื่อเราเข้าใจอย่างชัดเจนว่าโลกทำงานอย่างไร ขั้นตอนต่อไปก็คือการหาวิธีที่เราจะทำให้ความจริงนี้ กลายเป็นสิ่งที่ให้ผลดีกับเรา แทนที่จะให้มันต่อต้านเรา ด้วยเหตุนี้จึงเป็นความคิดที่ดีเสมอในการปฏิเสธที่จะมองความท้าทายของชีวิตด้วยอารมณ์เพียงอย่างเดียว นักศึกษาที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้กำลังมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก เพราะว่าเขามองทุกอย่างในแง่มุมของอารมณ์ อาจารย์ของเขาอาจจะไม่รู้จักตัวเขาเลยด้วยซ้ำ แต่เขากลับคิดว่าอาจารย์สร้างแบบทดสอบที่ซับซ้อนมากขึ้นนี้ เพื่อทำให้เขาขายหน้า อับอาย เสียเวลา และหมดโอกาสในการจบปริญญาด้วยคะแนนดีๆ หรือว่าได้เกียรตินิยม กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ เขากำลังมองความท้าทายของชีวิตในแง่ของอารมณ์ล้วนๆ เขามองความท้าทายของการทำข้อสอบนี้ให้มันเป็นเรื่องส่วนตัว แล้วคิดหาเหตุผลในแง่ลบจากเรื่องนั้น และปล่อยให้กระบวนการที่ผิดนี้บดขยี้เขามาจากภายใน คุณต้องไม่ทำอย่างนั้น จงฝึกปฏิเสธที่จะมองความท้าทายผ่านแง่มุมด้านอารมณ์ ให้ฝึกมองความท้าทายอะไรก็ตาม เป็นสิ่งที่มันเป็นตามข้อเท็จจริง นี่อาจจะทำให้หลายคนฟังแล้วรู้สึกประหลาดใจ แต่จริงๆแล้วความท้าทายนั้นเป็นพรอย่างหนึ่ง ความท้าทายผลักดันให้คุณเป็นคนมีไหวพริบ มีความคิดสร้างสรรค์ และมีจินตนาการมากขึ้น อย่างน้อยที่สุดสิ่งเหล่านี้จะผลักดันให้คุณเปลี่ยนวิธีคิดตามปกติเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ เพื่อให้คุณสามารถวางตำแหน่งตัวเองให้เป็นผู้ชนะที่สม่ำเสมอมากขึ้น และเป็นผู้ชนะในชีวิต ต่อไปจะพูดถึงรางวัลของจิตใจที่มีวินัย การตั้งหลักชัยเพื่อไปให้ถึงเป็นสิ่งสำคัญหากคุณต้องการที่จะประสบความสำเร็จนะครับ สิ่งที่สำคัญพอๆกันก็คือการตั้งค่าระบบการให้รางวัลที่ช่วยให้คุณเพลิดเพลิน และฉลองความสำเร็จในแต่ละขั้นที่คุณทำได้ แต่คุณควรให้รางวัลตัวเองแบบไหน คุณควรออกไปซื้อสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดราคาหลายหมื่นบาท หรือว่าซื้อของหรูหราราคาแพงเป็นของรางวัลให้ตัวเองทุกครั้งหรือไม่ หรือคุณแค่ชมตัวเองและให้กำลังใจกับงานที่คุณทำได้ดี รางวัลที่เหมาะสมสำหรับการทำงานหนักของคุณ การเลือกรางวัลที่เหมาะสมเป็นสิ่งที่สำคัญ หากคุณไม่ต้องการให้การทำงานหนักของคุณสูญเปล่า หากคุณทำงานหนักและประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนัก หก กิโลกรัมในระยะเวลา สอง เดือน คุณคงไม่ต้องการให้รางวัลตัวเองด้วยการไปที่ร้านอาหารบุฟเฟ่ที่กินได้ไม่อั้นใช่ไหมครับ ถ้าคุณมีวินัยทางจิตมากพอ มันก็จะสั่งให้คุณอยู่ห่างจากสถานที่ที่จะกระตุ้นให้คุณกินอะไรก็ตามที่ไม่ใช่สิ่งที่ดีและดีต่อสุขภาพของคุณ คุณสามารถให้รางวัลตัวเองด้วยการซื้อเค้กช็อกโกแลตสักชิ้น เพื่อให้ความอยากน้ำตาลลดลง หรือเลือกซื้ออุปกรณ์ออกกำลังกายที่ช่วยให้คุณลดน้ำหนักได้มากขึ้น ต่อไปจะพูดถึงการประสบความสำเร็จมากขึ้นด้วยความพึงพอใจที่ต้องรอนะครับ เมื่อคุณประสบความสำเร็จในเป้าหมายขั้นหนึ่ง คุณอาจจะต้องพิจารณาใช้ระบบความพึงพอใจที่ต้องรอ แทนที่จะให้รางวัลตัวเองในทันที ลองขยายรางวัลของคุณไปยังเป้าหมายถัดไป สิ่งนี้เรียกว่าความพึงพอใจที่ต้องรอ ตัวอย่างเช่น หากคุณกำลังพยายามลดน้ำหนัก และได้กำหนดน้ำหนักทุกกิโลกรัมที่หายไปเป็นเป้าหมาย คุณอาจจะต้องพิจารณาเพิ่มเป้าหมายเป็นทีละ สอง กิโลกรัมแทน ซึ่งหมายความว่าเมื่อคุณลดได้กิโลกรัมแรก คุณจะกดดันตัวเองให้ลดกิโลกรัมที่สองอย่างรวดเร็ว เพื่อที่คุณจะได้รับรางวัลในที่สุด และคุณยังไม่ควรให้รางวัลตัวเองด้วยการไปร้านบุฟเฟ่ที่คุณชื่นชอบนะครับ การชะลอความพึงพอใจเป็นการฝึกฝนที่ดีในการผลักดันตัวเองให้ทำมากขึ้น การควบคุมตนเองและระเบียบวินัยทางจิตใจของคุณจะเข้ามามีส่วนสำคัญ และช่วยให้คุณมีสมาธิกับการทำสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จมากขึ้น เพื่อให้ในที่สุดคุณสามารถให้รางวัลกับตัวเองได้ คุณเพียงแค่ต้องท้าทายตัวเอง กระตุ้นให้ตัวเองก้าวไปทีละหนึ่งก้าวต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าจุดหมายของคุณนั้นอยู่ใกล้แค่เอื้อม ประการสุดท้ายสิ่งสำคัญก็คือต้องชี้ให้เห็นว่าเมื่อฝึกฝนความพึงพอใจที่ต้องรอ คุณต้องมีการลงโทษควบคู่ไปด้วย อันนี้หมายความว่าหากคุณไม่บรรลุเป้าหมายที่คุณตั้งไว้สำหรับตัวคุณเอง คุณจะไม่ได้รับรางวัลใดๆนะครับ มันง่ายมากจริงๆ อย่างไรก็ตามหากคุณมีระเบียบวินัยและมุ่งมั่น คุณจะทำทุกวิถีทางเพื่อบรรลุเป้าหมาย และก็รับรางวัลของคุณในที่สุดนะครับ ต่อไปจะพูดถึงการทำให้สำเร็จตามเป้าหมาย โดยไม่มีข้อแก้ตัว หากคุณมีเป้าหมายและความฝันในชีวิต และต้องการบรรลุเป้าหมายภายในระยะเวลาที่กำหนด คุณต้องหยุดหาข้อแก้ตัว การสร้างระเบียบวินัยในตนเองเป็นสิ่งที่สำคัญ เพื่อที่คุณจะได้หลีกเลี่ยงการใช้ข้อแก้ตัวแบบง่อยๆนะครับ คุณต้องเริ่มรับผิดชอบต่อเป้าหมายของคุณ โดยการเปลี่ยนพฤติกรรมและวิถีชีวิตของคุณ มิฉะนั้นคุณจะไม่มีทางเข้าใกล้จุดหมายปลายทางที่คุณตั้งใจไว้ได้เลย แล้วคุณจะหลีกเลี่ยงการหาข้อแก้ตัวเพื่อบรรลุเป้าหมายทางอาชีพและทางส่วนตัวได้อย่างไร มันค่อนข้างง่ายถ้าคุณคิดดีๆ คุณต้องตรวจสอบว่าทำไมคุณถึงแก้ตัวตั้งแต่แรก คุณกลัวบางสิ่งบางอย่างใช่ไหม คุณกลัวความล้มเหลวใช่หรือไม่ เมื่อคุณระบุสาเหตุที่แท้จริงได้แล้ว คุณก็จะเอาชนะข้อแก้ตัวได้ง่ายขึ้น และคุณจะบรรลุเป้าหมายในชีวิตได้ง่ายขึ้น ต่อไปนี้เป็นข้อแก้ตัวที่พบบ่อยที่ผู้คนมักจะใช้กันนะครับ ข้อหนึ่ง ไม่เก่งหรือฉลาดพอ เป็นที่ยอมรับกันว่าสิ่งที่คุณคิดคือสิ่งที่คุณเป็น หากคุณเอาแต่พูดแต่เรื่องแย่ๆเกี่ยวกับตัวคุณเอง คุณก็จะไม่ประสบความสำเร็จในชีวิต ดังนั้นหากคุณเชื่อว่าคุณขาดสติปัญญาตามธรรมชาติ แสดงว่าคุณคิดผิด ให้เรียนรู้และก็ท้าทายตัวเองมากขึ้น เพื่อให้เป็นคนที่ฉลาดและก็มีความสามารถมากขึ้น ซึ่งสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ข้อสอง เชื่อว่าไม่ใช่เวลาที่สมบูรณ์แบบ คนที่มักจะพูดว่ายังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม ย่อมไปไม่ถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการในชีวิตอย่างแน่นอน ความฝันของคุณไม่ใช่เรื่องยาก มันสามารถไปถึงได้ สถานการณ์ในชีวิตนั้นไม่เคยขัดขวางคุณจากการไปถึงความฝันของคุณ ทัศนคติของคุณต่างหากที่เป็นตัวขัดขวาง ดังนั้นวิธีที่คุณรับรู้สถานการณ์ในชีวิตของคุณ จะเป็นตัวกำหนดความสำเร็จของคุณนะครับ ข้อสามก็คือ ยุ่งมาก ยุ่งเสมอ ไม่มีเวลา ทุกคนมีลำดับความสำคัญของตัวเองในชีวิต ถ้าคุณบอกว่าคุณยุ่งเกินกว่าจะทำอะไรสักอย่าง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่ามันยังไม่ใช่สิ่งที่คุณให้ความสำคัญมากที่สุด การบริหารเวลาเป็นสิ่งสำคัญในการบรรลุเป้าหมายของคุณนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำหรือเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่ที่บ้าน มันก็ไม่ควรหยุดคุณจากการบรรลุเป้าหมาย มีข้อแก้ตัวไม่รู้จบที่คุณสามารถทำให้ความฝันของคุณล่าช้าได้ ข้ออ้างไม่ได้ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จ ดังนั้นหากคุณมีความกระตือรือร้นและตั้งใจ คุณจะเลิกหาข้อแก้ตัว และเริ่มผลักดันตัวเองให้เต็มศักยภาพ การบรรลุเป้าหมายโดยการเอาชนะข้อแก้ตัว สามารถช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด ทุกคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่พวกเขาต้องการจะบรรลุถึงจุดหนึ่งในชีวิต ตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณไปถึงความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณได้ โดยไม่มัวนั่งแก้ตัว โดยสรุปก็คือ วินัยทางจิตเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คนเราจะใช้เพื่อประสบความสำเร็จ และข่าวดีก็คือ จิตใจที่มีวินัยแข็งแกร่งนั้น ไม่ได้ติดตัวใครมาตั้งแต่กำเนิด และอยู่ตลอดไป เราสามารถเรียนรู้ฝึกฝน และก็สร้างมันขึ้นมาได้ทุกเวลา ถ้าเรามีความตั้งใจมากพอนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถให้กำลังใจช่องได้ด้วยการกดไลค์ กดติดตามช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ